กราบทักทายและสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้สาวธาตุก็สิมาเฮ็ดคลิปสาวธาตุได้ไปซื้อพริกมาเนาะจ้ะพี่น้องกะหลายแพ็คเติบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พริกหมดกินค่ะ บักพริกเบิดกินพี่น้องเอ้ยสาวธาตุก็เลยได้ ออกเดินทางไปซื้อพริกมาไว้ตุนไว้ทำอาหารการกินเนาะ ก็จะมีพริกเขียวเนาะจ้ะพี่น้องพริกเขียวนะพริกพริกจินดาเนาะจ้ะ นะเนี่ยพริกจินดาถ้ามีทั้งเขียวทั้งสุกนะคะ เอ่อสาวธาตุจะได้ถนอมอาหารเนาะจ้ะพี่น้องจะได้แบบเอา เอาก้านพริกออกเนาะจ้ะเพื่อถนอมอาหารเพื่อบ่ให้พริกเน่านั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำผึ่งให้แห้งแล้วก็ เก็บเอาไว้กินนานๆนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่เขียวก็มีเด้อพี่น้องนี่ เฮ็ดไปนำเว้าเมามอยไปนำเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวธาตุกะ ได้ มีเวลา เป็นของตัวเองนะจ๊ะพี่น้อง ใส่เงินเบิดหลายเติบอยู่เพื่อซื้ออาหารการกินนี่แหละพี่น้องเอามาตุนไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวธาตุยังบ่ทันได้กลับประเทศไทยเทื่อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่า สาวธาตุยังสร้างบ้านอยู่นะจ๊ะพี่น้องเนาะยังบ่เสร็จเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ สร้างบ้านหลังใหม่เนาะจ้ะพี่น้องสามห้องนอนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ้านอ่านีโมเดิร์นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ผู้แหละสาวธาตุกะ เฮ็ดเสร็จผู้ละผู้ละเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องตามงบประมาณเนาะจ้ะพี่น้องสร้างบ้านกะ เพื่อสิเป็นเฮือนเป็นซานกะ แต่ละหลังก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปเนาะจ้ะเฮ็ดช้าๆมันจังบ่ได้ บ่ได้แต่งบ่ได้แปลงเฮ็ดเฮือนใจร้อนหลายเดี๋ยวผัดอันนั้นก็บ่ถูกใจอันนี้ก็บ่ดีสิได้ม้างสิได้ซ่อมสิได้แซมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สร้างบ้านใจเย็นๆนะ แต่ผู้ลางคนก็ บางท่านเพิ่นก็ มีเงินน่ะ เพียบพร้อมเพิ่นก็จ้างบริษัทเฮ็ดบาทเดียวเนาะเนาะสามเดือนได้ขึ้นบ้านใหม่ไปโลดของเพิ่นเนาะแต่ของสาวธาตุนี่ สู้ไผบ่ได้ดอกพี่น้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เพราะว่าระยะของเรามันไม่เหมือนกับของใครเขาเนาะ เราจะเดินช้าๆเนาะจ้ะพี่น้องเดินไปเรื่อยๆ นะเมื่อยก็หยุดเนาะจ้ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเส้นชัยพู้นล่ะพี่น้อง เส้นชัยเฮาอยู่ไสเฮาก็พู้นละ เนาะจ้ะ แต่มื้อนี้ก็ อดสายเยินนางเอ้ยสิได้ท่อนคำสากรเนาะจ้ะพี่น้องภาษาพญามาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอดเอา เมื่อยก็อดเอาเพื่อความสำเร็จเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เราอาจจะยังบ่ทันได้คิดสิอยากไปพักผ่อนอยู่ไทยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่เราแก่ตัวไป เราจะคิดอยากพักผ่อนเนาะ เวลานั้นแหละเราจะได้ไปพักผ่อนนะ สิได้ไป ไปพักผ่อนไปนั่งลินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาเยี่ยมยามพ่อแม่ลุงป้าอาเอาอยู่บ้านเนาะจ้ะพี่น้องก็จะถึงเวลานั่นละ ค่อยเป็นค่อยไป สาวทาสกะ เงินหมุนจ้ะพี่น้องทำไปเรื่อยๆนะเจ็บป่วยก็ดูแลกันไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะญาติพี่น้องเนาะ ยามเจ็บยามเป็นก็เบิ่งแยงกัน ซ้ำเฮาเป็นมนุษย์เนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งแยงกันไปเนาะ ยามเพิ่นเดือดร้อนอิหยังก็ซอยได้ก็ซอยซอยตามมีตามเกิดเนาะจ้ะพี่น้องบ่ซอยเกินโตเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อืม ได้พี่น้องงามได้พริก เผ็ดแท้ใดนี่พี่น้องเอ้ยบักพริกจินดานี่ เผ็ดตำส้มตำกะแซ่บหอมพร้อมพี่น้องหอมหอมเด้ สาวทาสเป็นคนกินเผ็ดพี่น้อง อะไรไม่เผ็ดนี่ไม่อร่อยโอ้ยตกใส่ขาข่อยเผ็ดอันนั้นซะละเนาะบัดนี้เนาะพี่น้อง สวยงามพริกงามงามนี่ มันยังมีฝุ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อเห็นว่าอยู่ในแพ็กเกจกะ ทำความสะอาดล้างให้สะอาดเด้อพี่น้องนี่ เนาะจ้ะ จับนี่จะรู้เลยว่ามันยังยังไม่สะอาดพอนะจ๊ะพี่น้องเนาะ นี่ เก็บ กินกับแหนมเนี่ยโอ้ยหั่นใน หั่นขิงขึ้นเนี่ยพี่น้องโอ้ยสาดแซ่บเด้ สาวทาสมักแท้ได้นี่หอมหอมแท้ได้ในพริกสดนี่
Enes, fix that. You will drop it.
อืม แล้วก็ นี่แบบนี้พี่น้องนี่ เก็บแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่สวยๆงามๆเนาะ นี่
Yeah.
พอลูกเพิ่นคุย กันพี่น้องเลย
What you want? Drink PUBG?
อืม คุยกันพอว่า พริกขี้หนูก็มีพี่น้องนี่สามระดับ มีพริกแดงจินดาเนาะ
Just only here.
แล้วก็มีพริกเขียวเนาะก็มาพริกขี้หนูนี่ พริกขี้หนูสวนเด้อพี่น้องสาวทาส เอา
Deniz, I threw this.
ซื้อมาสองแพ็คเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่
Why?
แล้วก็ปนกันไปก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเลย แซ่บคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง ปนกันไปอันบ่แม่นหยังดอกสาวทาสสิแบบ มักกินกับไอ้ส้มนะจ๊ะพี่น้องเนาะหรืออะไรอันกินกับแหนมจังซี้ แซ่บคือกันเนาะจ้ะนี่ นี่ นี่ อืม พี่น้อง ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเกือบเป็นกิโลนู่นละ ล้างให้สะอาดพอสะเด็ดน้ำแล้วก็ เอาไป ใส่ถุงห่อดีๆแพ็คดีๆพี่น้องเอ้ย ได้กินนานๆเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ และสาวทาสก็สิได้ไอ้ สิได้เก็บไอ้ที่สาวทาสได้ทำอยู่นี่เนาะจ้ะพี่น้องเก็บแพ็กเกจดีๆเนาะจ้ะพี่น้อง แช่แข็งแล้วก็อันส่วนใดสาวทาสสิเอาไว้กินสดก็สาวทาสก็แยกแหละพี่น้องแยกออกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่สาวทาสสิให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อืม เก็บแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง Rolig Dennis Mamma jobber เริ่มเสียงดังแล้วเริ่มมี สเต็ปสองมาแล้วพี่น้องเอ้ย นะนี่ นี่ สาวทาสมักหลายดีนี่แซ่บ อืมโอ้ บ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาอ่า พักโรงเรียนหนึ่งอาทิตย์เนาะจ้ะพี่น้องเป็นช่วงไอ้ vinterferie หน้าหนาวเนาะจ้ะพี่น้องปิดเทอมหน้าหนาว นะบ้านเพิ่นกะ จะมีแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่สาวทาสจะให้เบิ่งว่าได้หน่อยได้หลายส่ำใดเนาะจ้ะอันใดสิแบ่งไว้กินแล้วสาวทาสจะ มีรีวิวไว้ให้ชมนะคะ นี่แหละวิถีชีวิตต่างแดนอันใดขาดอันใดเคินอันใดเบิดกะ มีกินตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ยคันมีเวลากะขับรถไปซื้อ อาหารร้านอาหารไทยร้านเอเชียช็อปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ ซื้อมากะ อันใดตุนอันใดแช่แข็งก็แช่อันใดแบบ โอ้แต่ว่าสาวทาสเบิดห้าพันเด้อพี่น้องมื้อนี้ ห้าพันโครนก็ตีไปเกือบสองสามหมื่นเนาะ บาทตีเป็นเงินบาท เนาะ ห้าพันเจ็ดนะเบิดมื้อนี้ ซื้อกับข้าวไทยซื้อ ขิงข่า ใบ ใบขิงข่าหญ้าผักหอมผักป้อม ผักชี ซื้อบักพริกซื้อเครื่องเทศเครื่องหอม ใบบักกูดเนาะพี่น้องตะไคร้มันของครัวมันบ่ธรรมดาเด้ขาดบ่ได้เนาะจ้ะ ปลาร้าซื้อข้าวปุ้นซื้อมะกอซื้อบักหุ่งเนาะจ้ะพี่น้องมาไว้กินไว้ตำนี่ล่ะยามมาเวียกเมื่อยๆกลับมากะ พอได้นึ่งข้าวเหนียวกินกับเนาะจ้ะพี่น้อง คือจังว่าแหละสาวทาสได้ อ่าเสนอไอ้ไอ้นำเสนอเมนูนะแกงหน่อไม้สดนะใส่ใบยะนางอ่ะนั่นน่ะหางเทื่อก็กินแน่เนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเวียกเมื่อยๆก็อยากกินแน่นั่นน่ะแซ่บๆบ้านเฮาเนาะบ่แม่นว่าเฮ็ดเมื่อยๆอยากกินหยังก็บ่ได้กินบ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ มีสุอันพันอย่างคือบ้านเฮาคือกันแต่ว่าร้านมันอยู่ไกลพี่น้องเอ้ย ต้องได้ขับรถไปซื้อเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ปลาร้าชูรสนะ ขิงข่าตะไคร้มีครบเสร็จสรรพมีทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ขนมจีนบักฮุ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ใบมะกรูดเนาะจ้ะพี่น้องชูรสน้ำปลาเนาะร้านเพิ่นมีให้เบิดเนาะจ้ะพี่น้องบ่อดบ่อยากเนาะจ้ะ พอได้กินพอได้ใช้เนาะ คือว่าแหละ หาเงินมาได้ก็ต้องซื้ออยู่ซื้อกินยามมีแฮงกินก็กินอยากหยังก็กินพี่น้องเอ้ยตายไปก็บ่ได้กินดอกบ่ได้อยากดอกเนาะ ความเป็นคนนี่อยากกินหยังก็กินบ่แม่นว่าสิเก็บแต่อย่างเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้ เงินหามาได้บ่ใช้ก็คือไม้อยู่ดงพี่น้องเอ้ย นี่เนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นมะกรูดเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสซื้อมาเอาไว้ใส่เครื่องแกงเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพริกแดงจินดาเนาะสาวทาสบ่ได้แกะดอกเพราะว่าสิกินสดสิเอาใส่ตู้เย็นเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสิเอาไว้แบบนี้เนาะจ้ะ อันไหนที่จะกินสดสดสาวทาสก็จะแบ่งไว้แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าคุณสาของสาวทาสก็ชอบพริกเขียวเหมือนกันเนาะเพราะแกชอบทานกินกับสลัดนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้จะคือจะแยกนะคะ จะทานสดจนกว่าจะหมดนะ แต่ส่วนอันที่สาวทาสได้เฮ็ดนี้นี่ ล้างและจะใส่ช่องแข็งอ่าแช่ช่องฟิตเอาไว้เนาะจ้ะพี่น้องทั้งแดงทั้งเขียวนั่นแหละเนาะจ้ะผสมกันไปเนาะจ้ะพี่น้องเอาไว้ตำส้มตำแล้วเอาไว้เฮ็ดประกอบอาหารเรานั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะโอเคเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสสิบ่เว้าหลายอย่าห่างเนาะจ้ะพี่น้องวิถีชีวิตในต่างแดนซื้อพริก เอามาแช่ฟิตไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่มันเบิดกินนี่นี่ก็ได้โดนเติบอยู่พี่น้องเอ้ยโอเคเนาะสาวทาสก็สิได้อำลาพาจากเนาะขอเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวธาตุพนมในต่างแดนนะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะห่างหายไปโดนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสำบายดีสำบายดีจ้า